สวัสดีครับ ผม NayEuroX2 นะครับผมวันนี้คลิปนี้อาจจะมาเป็นแบบ ภาพอาจจะมีแบบมืดๆนะอาจจะมีเป็นข้อความบอก นิดหน่อยนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่ได้แคสเกี่ยวกับ Ranger อะไรทั้งสิ้นนะครับผมคือผมอยากจะพูดคุยกับคนดูและมีคำถาม นะครับผมมีคำถามกับคนดูนะฮะ ก็ช่องผมเนี่ยก็สร้างเป็นเวลาประมาณ 2 เดือนกว่าได้แล้วนะครับผมดูว่าประมาณ 70 กว่าวันแล้วนะ ก็คือ ช่องผมเนี่ยเอาจริงๆแล้วเป็นช่องที่ผมมองว่าเติบโตค่อนข้างเร็วเลยนะครับผมคือบางคลิปเนี่ยเป็นพันกว่าวิวนะครับผมพันวิวเร็วมากอันนี้ผมยังอึ้งเลยนะว่าช่องผมมันมีจุดเด่นอะไรหรือเปล่าที่ทำให้ เรียกยอดวิวจากคนดูได้นะครับผมหรือทำให้แบบเลื่อนฟีดYouTube ผ่านไปมาแล้วไปเจอช่องผมอย่างเงี้ยช่องผมมันมีจุดเด่นอะไรอันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะ ผมก็มีคำถามคนดูอยู่นะอย่างแรกเลยก็คือ ช่องผมเนี่ยอยากให้มีการ stream เกมหรือเปล่า กี stream เกมก็ เกมแนวยังไงเกมแนวแบบ เกมในคอมอย่างนี้ก็ได้หรือไม่ก็เกมใน โทรศัพท์เกมอื่นๆก็ได้นะผมเกมอื่นๆในโทรศัพท์ก็ได้หรือเกมผีอย่างนี้ก็ได้เกมผีนี่คือแบบ โอ้อันนี้ผมก็เวลาตกใจผมจะชอบกรี๊ดนะอันนี้ก็ <laughs> เกมผีก็ได้นะเกมผีก็ได้นะ ไม่ได้ห้ามด้วยนะครับผมเล่นได้หมดนะครับผม โอเคส่วนเรื่องต่อมานะครับผมก็คือ อยากให้ช่องผมเนี่ยมีสร้าง Discord พูดคุยกันหรือซื้อขายดีกัน หรือเปล่านะครับผมแล้วก็อยากจะให้มีแชทกลุ่ม Messenger ในการ พูดคุยแบ่งข่าวสารเรื่องราวต่างๆหรือการ ขาย ID เกม Line Rangers นะครับผม แล้วก็ อยากให้ทุกคนแบบยังไงมาเสนอแบบคอนเทนต์อื่นๆคอนเทนต์อื่นๆก็คือหมายความว่าแบบจัด tier Ranger แบบเอา Ranger มา vs กันอย่างเงี้ย ก็ประมาณนั้นนะครับผมคอนเทนต์อื่นๆนะก็หรือคนอื่นจะมีความคิด แปลกแหวกแนวกับผมหรือคนอื่นนะก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมก็จะทำการพิจารณาอีกทีนะ แล้วก็ จะมีอะไรอีกเปล่าวะก็ไม่น่ามีแล้วนะ ผมก็มีคำถามคนดูเพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืม มาเติมนะครับผมร้าน Euro Shop ด้วยนะครับผมร้านรับเติม Line Rangers ราคาถูกสุดคุ้มนะครับผมถูกกันในเกมอย่างแน่นอนนะครับผมทักเฟซได้เลยนะครับผมจิรพัฒน์เนตรขันนะครับ อย่าลืมมาไว้กันเติมกันด้วยล่ะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ